สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในปางเปาบีชนะครับ ซึ่งกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หยุดช่วงโควิดระลอกสองไป วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ค่าเข้าคนละสี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุประมาณไม่เกินสิบต้นๆ ก็ไม่เสียค่าเข้านะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของในร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในของปางเปาบีชแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ผัก
You sleep all night.
อันนี้ก็จะเป็นพวกฟักต่างๆนะครับ
อะไรนะพวก
ตรงนี้ก็จะเป็นกระทกลกนะครับ แต่ยังไม่ออกลูก อ่า อุโมงค์บวบนะครับ
กินได้กินได้ไหม
กินได้
กินได้ครับ โอ้บวบเต็มเลย
You sleep all night.
ถ้าอ่าช่วงที่หน้าฝนนี่ถ้าจะสวยมากนะครับ เพราะว่าใบก็จะเลื้อยคลุม
มีฉันใจเย็นฉันจะรักเธอ
ตอนนี้เราเดินมาถึงในส่วนที่เรียกว่าบีชแล้วนะครับ ชายหาด แต่ตรงนี้ก็จะมีนาข้าว มีลำธารน้ำตก มันจะเป็นทางที่เราเดินมา ด้านหลังผมนี่ก็จะมีคอกควายนะครับ มีอยู่สามตัว เป็นควายเผือกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกสองตัวก็เป็นควายแบบธรรมดาทั่วไป ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ เด็กๆก็สามารถมาเล่นกันได้ เมื่อกี้เห็นมีเด็กเล่นอยู่หลายคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมานี่บรรยากาศด้านไหนนะครับ ตรงนี้ก็มีในส่วนของกรงแกะนะครับ ให้นมแกะ นี่เป็นลูกแกะอยู่ มีห้องน้ำทางด้านนี้ ขายอาหารขายน้ำครับ เดี๋ยวเราจะลองไปกินอาหารด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของชายหาดของที่ปางเปาบีชนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสี่โมง แดดเริ่มร่มลงหน่อยครับ เมื่อกี้แดดแรงมาก ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มของ นักท่องเที่ยว สาวๆ ใส่ชุดสวยๆ มาถ่ายรูปกัน นี่เขาก็จะเป็นที่ให้นั่งเล่นชิวๆนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็นแบบนาข้าว แล้วก็จะมี อ่ากระท่อมให้นั่งเล่น มีตะข่ายไว้ให้นอนเล่นด้วยนะครับ เมื่อกี้เราก็ทานข้าวกันที่นั่นมาแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ